คุณเคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งเราพยายามตามหาความหมายของชีวิตมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น เหมือนเรากำลังวิ่งไล่ตามเงาของตัวเองในโถงทางเดินที่ไม่มีวันสิ้นสุด เราถูกสอนให้สร้าง ให้สะสม ให้เป็นใครสักคนที่โลกต้องจดจำ แต่พอลืมตาขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งของปี 2026 เรากลับพบว่า ปราสาททางจิตวิญญาณที่เราเพียรสร้างมาทั้งชีวิต มันเริ่มมีรอยร้าวที่มองไม่เห็น และไม่มีมนตราบทไหนจะซ่อมมันได้อีกต่อไป บางที ความลับที่ซ่อนอยู่ในก้อนหินพันปีของนครวัด อาจไม่ใช่คำสาปหรือพรวิเศษ แต่มันคือความจริงที่เรียบง่ายจนเรามองข้ามมาตลอด ความจริงที่ว่า การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเจอคำตอบ แต่คือการกล้าทิ้งคำถามที่คอยกัดกินใจเรามาทั้งชีวิต แล้วยอมรับความว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้าด้วยหัวใจที่สงบนิ่ง เราอาจจะไม่ได้เดินทางไปเพื่อค้นหาคำตอบ แต่ไปเพื่อทำใจยอมรับว่าคำถามที่เราเฝ้าถามมาทั้งชีวิตนั้น มันไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแล้ว ผมยืนอยู่ตรงหน้าปราสาทนครวัด ในเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า แสงสีส้มจางๆ อาบไหลไปตามศิลาทรายที่ดูเหมือนจะแบกรับความทรงจำของโลกใบนี้เอาไว้ กลิ่นของตะไคร่น้ำหอมชื้น ปนกับกลิ่นแดดที่ยังค้างอยู่ในหิน มันเป็นกลิ่นของกาลเวลา กลิ่นของสิ่งที่กำลังจะกลายเป็นอดีต ในฐานะนักโบราณคดี ผมใช้เวลาค่อนชีวิตไปกับการขุดค้น การปัดกวาดฝุ่นผงออกจากเศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์ ผมเคยเชื่อว่าถ้าผมเข้าใจอดีตได้มากพอ ผมจะมองเห็นอนาคต ผมเคยเชื่อว่าถ้าผมถอดรหัสอักษรโบราณได้ทุกตัว ผมจะพบมนตราที่จะช่วยให้ชีวิตของผมมั่นคง ไม่สั่นคลอนไปตามกระแสโลก แต่พอเข็มนาฬิกาเดินเข้าสู่ปี 2026 โลกที่ผมรู้จักกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้น เปราะบางขึ้น และดูเหมือนจะพังทลายลงได้ง่ายกว่าเดิม ผู้คนรอบตัวผมรวมถึงตัวผมเอง เราต่างมีสภาพไม่ต่างจากปราสาทที่พังทลาย เราพยายามสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ในโลกดิจิทัล เราพยายามรักษาภาพลักษณ์ที่ดูดีเอาไว้ เราแบกเข็มทิศเล่มเดิมที่ชื่อว่าความสำเร็จ แล้วก็วิ่งไปตามทิศทางที่มันบอก โดยไม่เคยหยุดถามเลยว่า ปลายทางนั้นมันมีอยู่จริงไหม รอยยิ้มของนางอัปสราบนผนังหินตรงหน้าผม ดูเหมือนจะกำลังเยาะเย้ยเข็มทิศในมือผมอย่างอ่อนโยน ผมเคยสงสัยว่าทำไมคนโบราณถึงยอมอุทิศทั้งชีวิตเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เพื่อจะให้มันกลายเป็นซากปรักหักพังในอีกไม่กี่ร้อยปีต่อมางั้นหรือ หรือพวกเขาต้องการจะบอกอะไรเราผ่านความพังทลายเหล่านั้น ในช่วงปีที่ผ่านมา ผมเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่ไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อ แต่มันมาจากข้างใน มันคือความเหนื่อยจากการต้องเป็นใครสักคนตลอดเวลา การต้องพิสูจน์ว่าชีวิตของเรามีค่า การต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้รับการยอมรับ มนตราแห่งการสร้างตัวตนนี้เองที่ขังเราไว้ในกรงขังที่มองไม่เห็น ผมจำได้ว่ามีเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังสำรวจฐานเทวรูปที่ลึกลับที่สุดในปราสาทชั้นใน ผมพบรอยขูดขีดจางๆ ที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรแบบที่เราคุ้นเคย มันไม่ใช่คำสรรเสริญเทพเจ้า และไม่ใช่การบันทึกชัยชนะในสงคราม แต่มันเป็นเหมือนบันทึกความในใจของช่างสลักหินคนหนึ่ง ที่ระบายความเจ็บปวดจากการที่ต้องสลักชื่อผู้อื่นลงบนก้อนหินที่ตนเองเป็นคนยก เขาเขียนไว้สั้นๆว่า หินมันหนัก แต่ใจที่อยากให้หินก้อนนี้อยู่ชั่วนิรันดร์นั้นหนักกว่า ประโยคนั้นทำให้ผมชะงัก มันเหมือนกับมีใครบางคนเอามือมาแตะไหล่ผมในความมืด แล้วถามว่า นายกำลังทำอะไรอยู่ นายกำลังพยายามสร้างอนุสาวรีย์ของตัวเอง จากสิ่งที่กำลังจะกลายเป็นฝุ่นผงอยู่หรือเปล่า เราในยุค 2026 นี้ก็ไม่ต่างจากช่างสลักหินคนนั้นเลย เราแบกภาระที่เรียกว่าความหมายของชีวิตไว้บนหลังจนหลังแอ่น
เรากังวลว่าถ้าเราหยุดสร้าง ถ้าเราหยุดวิ่ง เราจะสูญเสียความหมายไป เราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครจำได้ เราใช้มนตราแห่งความพยายามขับเคลื่อนตัวเองจนลมหายใจสุดท้าย โดยลืมไปว่า แม้แต่ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ยังมีวันที่ต้องยอมจำนนต่อรากไม้และกาลเวลา ความเหนื่อยล้าที่ผมรู้สึก จริง ๆ แล้วมันคือเสียงเตือน มันคือสัญญาณบอกว่าเข็มทิศเล่มเดิมที่ผมใช้มาตลอดชีวิตมันพังแล้ว ทิศทางที่บอกว่า ยิ่งมีมากยิ่งสุข ยิ่งสูงยิ่งมั่นคง มันใช้ไม่ได้อีกต่อไป ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในชั่วพริบตา ผมมองไปที่ยอดปราสาทที่หักบิ่น มันไม่ได้ดูน่าเศร้าอย่างที่ผมเคยคิด ในทางกลับกัน มันดูมีอิสระอย่างบอกไม่ถูก มันไม่ต้องทำหน้าที่เป็นที่ประทับของเทพเจ้าอีกต่อไป มันไม่ต้องแบกรับความคาดหวังของกษัตริย์ มันแค่เป็นหินก้อนหนึ่งที่วางอยู่ตรงนั้น สัมผัสกับลม สัมผัสกับฝน และยอมให้ตัวเองค่อยๆ กลับกลายเป็นดิน บางทีจุดเริ่มต้นของความสงบอาจไม่ได้มาจากการหาคำตอบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่าเราไม่ต้องเป็นอะไรเลยก็ได้ ผมลองปิดตาลงท่ามกลางความเงียบของนครวัด ทิ้งความรู้ทางโบราณคดีทั้งหมดไป ทิ้งความสำเร็จที่ผมเคยภูมิใจ ทิ้งความกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ในวินาทีนั้นเอง ผมสัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่ร่วงหล่นลงจากบ่า มันไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัว แต่มันคือความโล่งใจที่ได้รู้ว่า ผมไม่จำเป็นต้องรักษาอะไรเอาไว้อีกแล้ว แม้แต่ตัวเอง มนตราโบราณที่ผมตามหาอาจจะไม่ใช่สูตรลับในการสร้างสิ่งที่ยั่งยืน แต่มันคือศิลปะของการยอมรับความไม่ยั่งยืน การเห็นว่าความพังทลายไม่ใช่จุดจบ แต่คือจังหวะหนึ่งของธรรมชาติ เหมือนลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ถ้าเรายังดื้อรั้นที่จะใช้เข็มทิศเล่มเดิม เราก็จะติดอยู่ในเขาวงกตแห่งความทุกข์ที่ไม่มีทางออก แต่ถ้าเรากล้าที่จะทิ้งเข็มทิศนั้นลงในบารายที่แห้งขอด แล้วเดินเข้าไปในความเงียบด้วยเท้าเปล่า เราอาจจะได้พบกับสิ่งที่จริงยิ่งกว่าความฝันที่เราเคยวิ่งไล่ตาม ความลับของนครวัดไม่ได้ถูกซ่อนไว้ในห้องหับที่ปิดตาย แต่มันถูกประกาศก้องผ่านรอยร้าวทุกรอย ผ่านเศษหินทุกก้อนที่หลุดร่วง มันกำลังบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดวิ่ง ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดสร้างปราสาททรายกลางพายุ แล้วหันมามองดูความจริงที่ตั้งอยู่ตรงหน้า ความจริงที่ว่าสิ่งที่สวยงามที่สุด คือสิ่งที่เรารู้วิธีที่จะปล่อยให้มันหายไป ถ้าปี 2026 คือเส้นตายที่มนตราแห่งความทะเยอทะยานจะเสื่อมฤทธิ์ คุณคิดว่าความจริงที่เหลืออยู่ จะทำให้เราใจสลาย หรือทำให้เราเป็นอิสระกันแน่ มนตราคำนี้ฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัว ฟังดูเหมือนคาถาอาคมในสมุดข่อยโบราณ แต่ในความเป็นจริง เราทุกคนต่างกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้มนตราบางอย่างมาโดยตลอด มนตราที่เราท่องบ่นกับตัวเองทุกเช้าว่า ฉันต้องเก่งกว่านี้ ฉันต้องมีมากกว่านี้ ฉันต้องไม่เป็นผู้แพ้ เราใช้ความเชื่อเหล่านี้เป็นเกราะกำบัง เป็นแรงขับเคลื่อน เป็นเวทมนต์ที่เสกให้เราลุกขึ้นจากเตียงเพื่อไปสู้กับโลกที่หมุนไปอย่างบ้าคลั่ง แต่เคยสังเกตไหมว่า ในช่วงปีที่ผ่านมา มนตราเหล่านี้เริ่มเสื่อมฤทธิ์ลง ผมมองรอยจารึกที่ขอบประตูหิน แสงสะอาดยามบ่ายทำมุมให้เห็นร่องลึกของตัวอักษรขอมโบราณชัดขึ้น นักภาษาศาสตร์อาจจะอ่านมันว่า เป็นการประกาศอาณาเขต หรือการถวายเครื่องพลีทาน แต่สำหรับผมในนาทีนี้ ผมเห็นบางสิ่งที่ต่างออกไป ผมเห็นวันหมดอายุของความทะเยอทะยาน คนโบราณสร้างนครวัดขึ้นมาเพื่อจำลองเขาพระสุเมรุ เพื่อดึงเอาสวรรค์ลงมาไว้บนดิน พวกเขาพยายามจะทำให้อำนาจกลายเป็นสิ่งนิรันดร์ผ่านหินทราย มันคือมนตราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยร่ายขึ้นมา มนตราที่บอกว่า ฉันจะอยู่ตลอดกาล อาณาจักรของฉันจะไม่มีวันล่มสลาย
แต่ดูสิครับ รากของต้นสโปงที่ชอนชัยไปตามรอยแยก มันไม่ได้สนใจหรอกว่า หินก้อนนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของเทวสถานผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันแค่ทำหน้าที่ของมัน คือการชอนชัย คือการเติบโต และคือการย่อยสลายสิ่งที่ขวางทาง โลกในปี 2026 ของเราก็กำลังเผชิญกับรากไม้แห่งความจริงแบบเดียวกัน เราสร้างอาณาจักรดิจิทัล เราสร้างตัวตนเสมือนที่ดูสมบูรณ์แบบ เราสะสมตัวเลขในบัญชี เราสะสมยอดไลค์ เราพยายามเสกให้ตัวเองดูมีความสุขตลอดเวลา แต่มนตราเหล่านี้มันกำลังถึงเวลาของมันแล้ว จิตวิญญาณของมนุษย์เราเริ่มรับน้ำหนักของหน้ากากแห่งอำนาจและความสำเร็จไม่ไหวอีกต่อไป เราเริ่มเหนื่อยกับการต้องเป็นในสิ่งที่ใจเราไม่ได้รู้สึกจริงๆ ที่น่าประหลาดคือ ยิ่งเราเข้าใกล้จุดที่มนตราเสื่อม เรายิ่งพยายามท่องบ่นมันให้ดังขึ้น เราพยายามหาเทคนิคใหม่ๆ หาความรู้ใหม่ๆ หา AI มาช่วยงาน หาทางลัดสู่ความสำเร็จ เพื่อจะยื้อเวลาของมนตราแห่งตัวตนเอาไว้ เรากลัวว่าถ้ามนตรานี้หายไป ถ้าความเชื่อที่เราต้องเป็นคนสำคัญมันจบลง เราจะกลายเป็นเพียงคนว่างเปล่าที่ไม่มีใครเหลียวมอง เรากลัวความธรรมดา เรากลัวการเป็นคนที่ไม่พิเศษ รอยจารึกที่ผมพบใต้ฐานเทวรูป มันเล่าถึงกษัตริย์ผู้หนึ่งที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจมนตราของตนไว้ในยามที่อาณาจักรกำลังสั่นคลอน เขาจัดพิธีกรรมใหญ่โต เขาสั่งให้สลักชื่อตนเองไว้ในที่ที่สูงที่สุด แต่ท้ายที่สุด สิ่งที่หลงเหลือมาถึงเราในปี 2026 กลับไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของเขา แต่คือความเงียบเชียบของก้อนหินที่เขาสั่งให้สลักนั่นเอง มนตราของโบราณไม่ได้ล่มสลายเพราะสงครามเพียงอย่างเดียว แต่มันล่มสลายเพราะใจของคนแบกมันไม่ไหวแล้ว เมื่อคนเริ่มมองเห็นว่า ต่อให้ปราสาทจะสูงเสียดพ้าเพียงใด ความทุกข์ในใจก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อนั้นมนตราก็กลายเป็นเพียงคำลวง ในปี 2026 นี้ ผมเห็นสัญญาณแบบเดียวกันในแววตาของผู้คน ในร้านกาแฟที่หรูหรา บนรถไฟฟ้าที่เบียดเสียด หรือแม้แต่ในห้องนอนที่เงียบเหงา เราเริ่มถามตัวเองลึกๆว่า ที่เราทำอยู่ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรกันแน่ มนตราแห่งความสุขจอมปลอมที่โลกทุนนิยมหยิบยื่นให้ มันเริ่มไม่ได้ผล เราซื้อของที่อยากได้ แต่กลับไม่รู้สึกถึงความยินดี เราประสบความสำเร็จในงาน แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าในอก นั่นคือวินาทีที่มนตราเริ่มสิ้นฤทธิ์ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ ใช่ครับ การที่จู่ๆความเชื่อที่เรายึดถือมาทั้งชีวิตมันพังลงมา มันทำให้เราเคว้งคว้าง เหมือนเรากำลังยืนอยู่กลางมหาสมุทรที่ไม่มีเข็มทิศ เราไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน เราไม่รู้ว่าเราคือใคร ถ้าไม่มีลาภยศสรรเสริญมาคอยนิยาม แต่ถ้าเราลองมองดูนครวัดดีๆ ในความพังทลายนั้นมีบางอย่างที่งดงามซ่อนอยู่ ก้อนหินที่ตกลงมาอยู่บนพื้น มันไม่ต้องแบกน้ำหนักของปราสาทอีกต่อไป มันวางตัวนิ่งๆอยู่บนดิน ยอมรับความชื้น ยอมรับแสงแดด ยอมให้ตะไคร่น้ำขึ้นปกคลุม มันดูมีความสุขมากกว่าตอนที่มันอยู่บนยอดสุดเสียอีก ความลับที่รอยจารึกโบราณพยายามบอกเราในปี 2026 อาจจะไม่ใช่เรื่องของคำสาป แต่เป็นเรื่องของการหมดอายุของความอยาก มันบอกเราว่า เมื่อใดที่เราเลิกใช้มนตราเพื่อกักแข้งตัวเองไว้ในความคาดหวังของคนอื่น เมื่อนั้นเราจะได้พบกับความจริงที่อยู่เหนือมนตราทั้งปวง ความจริงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องดีกว่าใคร เราไม่จำเป็นต้องมีมากกว่าใคร และเราไม่จำเป็นต้องอมตะ ปี 2026 ไม่ใช่ปีแห่งจุดสุดของโลก แต่เป็นปีแห่งจุดสุดของภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อหลอกตัวเองว่าเราควบคุมทุกอย่างได้ มนตราของโบราณสิ้นสุดลง เพื่อให้ป่าไม้ได้กลับมาทวงคืนความสมดุล และมนตราในใจเราก็ต้องสิ้นสุดลงเช่นกัน เพื่อให้จิตวิญญาณของเราได้กลับมาทวงคืนความสงบที่แท้จริง
คำถามที่สำคัญไม่ใช่ว่ามนตราจะหายไปเมื่อไหร่ แต่มันคือ เมื่อมนตราหายไปแล้ว เมื่อไม่มีหน้ากาก ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีคำเยินยอ คุณจะยังกล้าเผชิญหน้ากับตัวเองด้วยความภูมิใจอยู่หรือเปล่า ภายใต้แสงสุดท้ายที่ลอดผ่านระเบียงคด ผมมองเห็นความจริงที่กำลังผุดพรายขึ้นมาท่ามกลางรอยร้าว มันเป็นความงามที่เจ็บปวด แต่มันคือความจริงเพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่ ในโลกที่มนตรากำลังเสื่อมคลายลงไปทุกที รอยยิ้มบนใบหน้าหินไม่ได้บอกให้เราพยายามมีชีวิตนิรันดร์ แต่มันกำลังสอนให้เรายิ้มให้กับการพังทลายของตัวเอง ผมขยับเข้าไปใกล้ผนังระเบียงคดมากขึ้น จนสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากก้อนหิน ตรงหน้าผมคือนางอัปสราตนหนึ่ง เธอเคยงดงามชดช้อย เคยมีเครื่องประดับศิลาที่ละเอียดละออ แต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอมีรอยร้าวพาดผ่านดวงตา จมูกบินหายไปตามกาลเวลา และผิวสัมผัสที่เคยเรียบเนียน ก็กลายเป็นหลุมขรุขระ เพราะการกัดเซาะของฝน
ถ้าเป็นเมื่อก่อน ในฐานะนักโบราณคดี ผมคงมองรอยร้าวเหล่านี้ด้วยความเสียดาย ผมคงพยายามหาวิธีบันทึกภาพ หาวิธีการบูรณะ หาวิธีที่จะหยุดยั้งไม่ให้หินก้อนนี้พังไปมากกว่านี้ เพราะหน้าที่ของผมคือการรักษาอดีตเอาไว้ให้เหมือนเดิมที่สุด แต่ในปี 2026 นี้ ขณะที่ผมมองดูรอยร้าวเหล่านั้น ผมกลับพบว่าความสวยงามที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ในส่วนที่ยังสมบูรณ์ แต่มันอยู่ในส่วนที่แตกหักต่างหาก เราถูกโปรแกรมมาให้รักความสมบูรณ์แบบ เราชื่นชมผิวที่ไร้ริ้วรอย เราชื่นชมความสำเร็จที่ไม่มีที่ติ เราพยายามซ่อนรอยร้าวในใจเราเอาไว้ ใต้ฟิลเตอร์ของโซเชียลมีเดีย เรากลัวเหลือเกินว่าถ้าใครรู้ว่าเราพัง ถ้าใครเห็นว่าเราอ่อนแอ เราจะกลายเป็นสิ่งของที่ไร้ค่า เราพยายามซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลา วิ่งหาคอร์สสัมมนา อ่านหนังสือพัฒนาตนเอง พยายามเติมส่วนที่ขาดหายไป เพื่อให้ตัวเองดูเต็ม แต่เคยหยุดถามตัวเองไหมว่า สิ่งที่มันไม่เคยพังเลย มันคือของจริงหรือเปล่า ลองดูต้นไม้รอบๆนครวัดสิครับ กิ่งก้านที่คดเคี้ยว เปลือกไม้ที่แตกปริ รอยแผลที่เกิดจากพายุครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่บอกว่าต้นไม้ต้นนี้มีชีวิตอยู่จริง รอยร้าวบนก้อนหินทรายก็เช่นกัน มันคือเหรียญตราของการผ่านกาลเวลา มันคือหลักฐานว่าก้อนหินก้อนนี้ได้ทำหน้าที่สัมผัสกับโลกอย่างซื่อสัตย์ ในโลกยุค 2026 ที่ทุกอย่างดูปลอมและปรุงแต่งได้ง่าย ๆ รอยร้าวในใจคุณนั่นแหละ คือสิ่งที่จริงที่สุดที่คุณมี ความเศร้าที่คุณพยายามซ่อน ความล้มเหลวที่คุณอยากลืม หรือความเปราะบางที่ทำให้คุณนอนไม่หลับในบางคืน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตำหนิ แต่มันคือช่องว่างที่ยอมให้แสงและความเข้าใจลอดผ่านเข้าไปในใจที่เคยมืดบอดด้วยความหลงตัวตน มีประโยคหนึ่งในธรรมะร่วมสมัยที่ผมเพิ่งตระหนักได้ท่ามกลางซากปรักหักพังนี้ คือคำว่า สิ่งใดพังได้ สิ่งนั้นคือของจริง ความคาดหวังที่พังลง บอกให้เรารู้ว่าเรากำลังยึดติดกับอนาคตที่ไม่มีอยู่จริง ความสัมพันธ์ที่พังลง บอกให้เรารู้ว่าเรากำลังพยายามควบคุมคนอื่น ตัวตนที่พังลง บอกให้เรารู้ว่าเรากำลังแบกหัวโขนที่หนักเกินไป นางอัปสราตรงหน้าผม เธอก็ยังคงยิ้ม แม้ตัวเธอจะกำลังกลายเป็นทราย รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของความฝืนทน แต่มันคือรอยยิ้มของการยอมรับ เธอไม่ได้พยายามจะกลับไปเป็นหินที่เพิ่งถูกสลักเสร็จใหม่ๆ เธอไม่ได้เสียดายมงกุฎที่หลุดหายไป เธอยอมรับว่าฤดูกาลของหินทรายคือการกลับไปเป็นดิน และเธอก็มีความสุขกับความจริงนั้น เราล่ะครับ ในปี 2026 นี้ เราพร้อมที่จะยิ้มให้กับรอยร้าวของตัวเองหรือยัง เราพร้อมที่จะเลิกซ่อมแซมตัวเองเพื่อให้ถูกใจคนอื่น แล้วหันมาโอบกอดความพังทลายของตัวเองด้วยความอ่อนโยนได้ไหม เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะงดงาม ก้อนหินที่นครวัดพิสูจน์เรื่องนี้มานับพันปีแล้ว
บางที มนตราที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในรอยร้าว คือการทำให้เราเห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นอมตะ เพื่อที่จะมีความหมาย หัวใจที่แตกสลายมักจะเป็นหัวใจที่กว้างขวางที่สุด เพราะมันเข้าใจถึงน้ำหนักของความทุกข์ และมันรู้วิธีที่จะเห็นใจคนอื่นที่กำลังพังทลายอยู่เช่นกัน รอยร้าวเหล่านี้ต่างหากที่เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันในฐานะมนุษย์ ไม่ใช่ความสำเร็จที่สวยหรู ผมเอามือลูบไล้ไปตามรอยแตกของใบหน้าหิน มันสาก มันขรุขระ แต่มันกลับให้ความรู้สึกที่มั่นคงอย่างประหลาด มันบอกผมว่า ไม่เป็นไรนะ ที่จะพังบ้าง ไม่เป็นไรนะ ที่จะสูญเสียบางอย่างไป เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของความงามในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอนใบนี้ ปี 2026 อาจจะเป็นปีที่เราต้องเห็นหลายอย่างในชีวิตพังทลายลง แต่ขอให้จำไว้ว่า ในรอยร้าวเหล่านั้น มีพื้นที่ให้ความสงบได้อย่างรากเสมอ ถ้าเรากล้าพอที่จะเลิกซ่อม และเริ่มยอมรับ ความงดงามไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตชั่วนิรันดร์แต่อยู่ที่การรู้วิธีที่จะโรยราไปอย่างสง่างาม เหมือนกับนางอัปสราผู้ไร้นามตนนี้ ในวันที่มนตราของโบราณเงียบเสียงลง นั่นแหละ คือวินาทีที่เราจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนที่สุด ความมืดเริ่มโรยตัวคลุมปราสาทนครวัด เสียงนกกลางคืนที่เริ่มออกหากินสอดประสาน กับเสียงลมที่พัดผ่านช่องว่างของศิลาทราย ผมนั่งลงบนบันไดหินที่เย็นเฉียบ ทิ้งระยะห่างจากเข็มทิศเล่มเดิมที่พังไปแล้ว ทิ้งระยะห่างจากความรู้ จากความคาดหวัง และจากตัวตนที่ผมเพียรสร้างมาตลอดหลายสิบปี ในความเงียบที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนี่เอง ผมกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่มีพลังมหาศาล เราใช้ชีวิตในปี 2026 ด้วยความเชื่อว่า เราต้องมีเสียงที่ดังกว่าคนอื่น เราต้องมีตัวตนที่ชัดเจนในโลกที่วุ่นวาย เราวิ่งไล่ตามเสียงสวดมนต์ของความสำเร็จ เราอ้อนวอนขอพรจากเทคโนโลยี ขอให้มันช่วยให้เราพ้นจากความกลัว ขอให้มันช่วยให้เราดูมั่นคง แต่พอมายืนอยู่ท่ามกลางซากปรักประหักหานที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผมถึงได้รู้ว่า มนตราที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่คำพูดที่เราท่องบน ไม่ใช่รอยจารึกที่ประกาศชัยชนะ แต่มันคือความเงียบที่เรายอมอนุญาตให้มันเกิดขึ้นในใจ
ความเงียบที่บอกเราว่า ไม่ต้องพยายามอีกแล้ว ความเงียบที่บอกเราว่า ที่เป็นอยู่นี้ก็ดีพอแล้ว ผมเคยมองตัวเองเป็นนักล่าความสำเร็จ เป็นคนที่จะต้องขุดค้นเพื่อหาความหมายที่เป็นอมตะ ผมแบกความทะเยอทะยานเหมือนแบกก้อนหินขึ้นไปสร้างยอดปราสาท โดยไม่เคยเฉลียวใจเลยว่า ยิ่งสูง ฐานที่รองรับมันก็ยิ่งรับน้ำหนักไม่ไหว และปี 2026 นี้เอง คือปีที่แรงโน้มถ่วงของความจริงเริ่มทำงาน มันดึงทุกอย่างที่ไม่จริงให้ร่วงหล่นลงมา เมื่อมนตราแห่งภาพลวงตาหายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือความเปล่าเปลือย มันอาจจะดูน่ากลัวในตอนแรก การที่เราไม่มีตำแหน่งหน้าที่มาคอยคุ้มกัน การที่เราไม่มีความฝันอันยิ่งใหญ่มาคอยหล่อเลี้ยง แต่ถ้าคุณลองนั่งนิ่ง ๆ อยู่ในความมืดเหมือนผมตอนนี้ คุณจะพบว่าความเปล่าเปลือยนั่นแหละ คืออิสรภาพ มันคือพื้นที่ว่างที่ไม่มีใครมาสั่งให้คุณต้องเป็นอะไร ไม่มีใครมาให้คะแนนชีวิตคุณ และไม่มีความจำเป็นต้องแข่งกับใคร แม้แต่กับตัวเองในอดีต นครวัดในค่ำคืนนี้ไม่ได้ดูเป็นเทวสถานผู้ยิ่งใหญ่อีกต่อไป แต่มันดูเหมือนเพื่อนเก่าที่ผ่านโลกมามากพอจนเลิกโอ้อวด มันแสดงให้ผมเห็นว่า แม้แต่เทพเจ้าก็ยังต้องสละบัลลังก์เพื่อให้ป่าไม้ได้เติบโต แล้วเราเป็นใครถึงจะยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง มนตราขอมโบราณไม่ได้สิ้นสุดลงในปี 2026 ในฐานะของความล้มเหลว แต่มันสิ้นสุดลงในฐานะของบทเรียนที่เสร็จสมบูรณ์ บทเรียนที่สอนว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์จะสร้างได้ ไม่ใช่สถาปัตยกรรมที่อยู่ชั่วนิรันดร์ แต่คือหัวใจที่สงบนิ่ง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงที่สุด
โลกภายนอกอาจจะกำลังสับสน เศรษฐกิจอาจจะผันผวน เทคโนโลยีอาจจะเข้ามาแทนที่ทุกอย่างที่เราเคยรู้จัก แต่ถ้าคุณมีความเงียบเป็นเกราะป้องกัน ถ้าคุณมีความจริงเป็นที่พักใจ มนตราเหล่านั้นก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ผมลองหายใจเข้าลึกๆ สัมผัสถึงลมหายใจที่เคลื่อนผ่านร่างกาย นี่คือมนตราเดียวที่เหลืออยู่ มนตราของปัจจุบันขณะ มนตราที่ไม่ต้องรอคอยอนาคต และไม่ต้องเสียดายอดีต ในปี 2026 นี้ ความสำเร็จที่แท้จริงอาจไม่ใช่การได้ครอบครองอะไร แต่คือการรู้วิธีที่จะวางทุกอย่างลง แล้วยิ้มให้กับความว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้า เมื่อเสียงสวดมนต์เงียบลง เราจะได้ยินเสียงลมหายใจ เมื่อแสงไฟแห่งความทะเยอทะยานดับลง เราจะได้เห็นแสงดาวที่งดงามที่สุด และเมื่อมนตราแห่งตัวตนสิ้นสุดลง เราจะได้พบกับตัวเองที่แท้จริง เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ด้วยหัวใจที่เบาสบายขึ้น เราอาจจะเดินช้าลง เราอาจจะพูดน้อยลง แต่เราจะมองเห็นกันและกันชัดเจนขึ้น ในรอยร้าวของหินทราย ในรอยยิ้มที่เลือนลางของนางอัปสรา และในแววตาของคนข้างๆ ที่กำลังพยายามสู้ชีวิตในโลกใบนี้เช่นกัน ความลับที่นครวัดซ่อนไว้ แท้จริงแล้วมันไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนเลย มันวางแบหงายอยู่ตรงหน้าเราทุกคน ในทุกย่างก้าวที่เราเดิน ในทุกความผิดพลาดที่เราเจอ มันคือการบอกว่า จงมีความสุขกับการเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ไม่ว่ามนตราบทไหนจะเสื่อมฤทธิ์แต่ความรักและความเมตตาที่เรามีต่อตัวเองและผู้อื่น จะเป็นสิ่งเดียวที่กาลเวลาไม่สามารถกัดเซาะได้ มันคือความหมายที่แท้จริงที่ไม่มีวันกลายเป็นซากปรักระหัง ผมลุกขึ้นยืน ปัดฝุ่นออกจากกางเกง แล้วค่อยๆเดินออกจากปราสาทไปพร้อมกับความมืด ผมไม่มีเข็มทิศ ไม่มีพรวิเศษ แต่ผมมีใจที่เบาสบาย และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้ชีวิตในปี 2026 และปีต่อๆไป ท้ายที่สุดของเรื่องราวนี้ ผมอยากให้คุณลองสำรวจมนตราในใจคุณดูสักครั้ง ว่ามีบทไหนบ้างที่มันทำให้คุณหนัก มีบทไหนบ้างที่มันถึงเวลาต้องวางลงแล้ว การยอมรับว่ามนตราบางอย่างเสื่อมฤทธิ์ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้ความจริงบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณได้ยินเสียงในใจตัวเองชัดเจนขึ้นสักนิด หรือช่วยให้คุณมองเห็นรอยร้าวของตัวเอง ด้วยความอ่อนโยนขึ้นอีกหน่อย ผมก็หวังว่าความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจบพอดแคสต์นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของคุณ ลองนั่งอยู่กับตัวเองต่ออีกสักพักนะครับ ให้ความเงียบทำหน้าที่ของมัน แล้วคุณจะพบว่า ในวันที่โลกดูเหมือนจะพังทลาย คุณกลับพบความมั่นคงที่แท้จริงได้จากภายใน อยู่กับเราต่อไปในตอนหน้า เพื่อร่วมค้นหาเสียงสะท้อนจากภายในใจ ที่เราอาจเผลอลืมฟังไปในโลกที่แสนวุ่นวายใบนี้ สวัสดีครับ